มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง งานนี้สะดุ้งโหยงกันทั้งพนมเปญล่าสุด ลูกพี่ใหญ่อย่างวลาดิเมียร์ปูติน สั่งทุบโต๊ะเปรี้ยง ส่งตำรวจรัสเซียบุกพังประตู ทลายรังสแกมเมอร์ในเลนินกราดแบบไม่ไว้หน้าอินหน้าพรหมประกาศชัดเจนว่าพวกต้มตุ๋นคือผู้ก่อการร้ายที่ต้องกำจัด งานนี้เล่นเอาลูกน้องอย่างฮุนเซน ที่เลี้ยงสแกมเมอร์ไว้เต็มบ้านถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้ เพราะขนาดรัสเซียที่โดนทั่วโลกคว่ำบาตรเขายังมีศักดิ์ศรีพอที่จะไม่หากินกับโจร แล้วกัมพูชาล่ะครับทำไมถึงลดตัวลงไปเกลือกกลั้วกับธุรกิจสีเทา จนประเทศเหม็นเน่าขนาดนี้ เบื้องลึกสัญญาณเตือนภัยระดับพระกาฬนี้คืออะไร เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมขอวางเรื่องที่ดินทำเลทอง มาคุยเรื่องทำเลโจรที่กำลังสั่นคลอนความสัมพันธ์ระหว่างมหาอำนาจกับลูกน้องก้นกุฏิครับ พี่น้องครับ ข่าวใหญ่เมื่อไม่กี่วันมานี้ มันไม่ใช่ข่าวอาชญากรรมธรรมดา แต่มันคือแผ่นดินไหวทางการเมืองครับ ตำรวจรัสเซียและหน่วย เอฟ เอส บี บุกทลายหับสื่อสารเถื่อนที่ใช้ซิมบ็อกซ์แปลงสัญญาณหลอกลวงคนรัสเซีย จับกุมคนร้ายพร้อมของกลางเพียบ ประเด็นมันอยู่ที่ว่ารัสเซียตอนนี้กำลังทำสงคราม เศรษฐกิจก็แย่ โดนคว่ำบาตรสารพัด หลายคนคิดว่าเขาคงหลับตาข้างหนึ่งให้ธุรกิจสีเทาเพื่อหาเงินเข้าประเทศใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลย ปูตินกลับเลือกที่จะกวาดล้างแบบถอนรากถอนโคน นี่คือการส่งสัญญาณที่แรงที่สุดไปถึงพันธมิตรทั่วโลก ว่ารัสเซียไม่เลี้ยงโจร แล้วคนที่เจ็บที่สุดคือใคร ก็คือกัมพูชาไงครับ ประเทศที่เรียกได้ว่าเป็นศิษย์เอกก้นกุฏิของรัสเซียมาตั้งแต่สมัยโซเวียต แต่ดันทำตัวสวนทางกับลูกพี่ ด้วยการเปิดประเทศให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มาตั้งฐานทัพ งานนี้ฮุนเซนจะทำหน้ายังไง เมื่อลูกพี่ใหญ่บอกว่าสิ่งที่เอ็งทำอยู่ มันน่ารังเกียจ มาดูมาตรฐานของปูตินกันครับ รายงานระบุว่ารัสเซียมองแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ใช่แค่โจรขโมยเงิน แต่คือภัยความมั่นคงครับ เพราะพวกนี้มันหลอกให้คนรัสเซียไปเผาที่ทำการเกณฑ์ทหาร หลอกให้ก่อกวนความสงบ ปูตินเลยสั่ง เอฟ เอส บี หน่วยสืบราชการลับลงมาจัดการเอง ยกระดับเทียบเท่าการก่อการร้าย บทลงโทษของเขาไม่ใช่แค่จำคุก สองถึงสาม ปีแล้วออกมาโกงต่อเหมือนแถวบ้านเรานะครับ แต่คือจำคุกยาว สิบถึงยี่สิบ ปี หรือตลอดชีวิต แถมยังเร่งพัฒนาระบบ Sovereign Internet และระบบยืนยันตัวตนทางชีวภาพ เพื่อปิดช่องโหว่ซิมผีให้หมดภายในเดือนเมษายนนี้ นี่คือความเด็ดขาดของผู้นำที่รักศักดิ์ศรีครับ ถึงจะจนแต่ก็ไม่ยอมให้ใครมาใช้ประเทศตัวเองเป็นฐานหลอกลวงชาวบ้าน เจาะลึกเหตุผลที่ปูตินเดือด ไม่ใช่แค่เรื่องศีลธรรมหรอกครับ แต่เป็นเรื่องเงินสงครามครับ ตอนนี้รัสเซียต้องใช้เงินทุกรูเบิลในการทำสงคราม แต่สแกมเมอร์พวกนี้ดันไปหลอกเงินจากคนแก่ จากแม่ม่ายทหารรัสเซีย ดูดเงินออกจากระบบเศรษฐกิจปีละหลายพันล้าน ปูตินมองว่านี่คือการบ่อนทำลายชาติจากข้างในครับ การที่กัมพูชาให้ที่ซุกหัวนอนกับคนพวกนี้ เท่ากับว่ากัมพูชากำลังช่วยตัดท่อน้ำเลี้ยงกองทัพรัสเซียทางอ้อม คิดดูสิครับว่าปูตินจะให้อภัยได้ลงคอเหรอครับ
หันมาดูฝั่งกัมพูชาบ้าง ความสัมพันธ์รัสเซียกัมพูชานี่แน่นแฟ้นระดับครูนักเรียนเลยนะครับ ฮุนเซนเรียกปูตินว่าลูกพี่ใหญ่ เดินตามรอยโมเดลการปกครองเข้ามาเป๊ะๆ แต่พอลูกพี่ประกาศสงครามกับสแกมเมอร์ ลูกน้องที่เลี้ยงสแกมเมอร์ไว้เต็มบ้านจะรู้สึกยังไงครับ หนาวสิครับ เพราะมันหมายความว่ารัสเซียกำลังมองกัมพูชาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป จากพันธมิตรที่เท่าเทียม กลายเป็นรัฐอันธพาลที่น่ารังเกียจ ถ้าวันดีคืนดีมีคนรัสเซียถูกหลอกมาขังในสีหนุวิล แล้วตาย คิดว่าปูตินจะยอมไหมครับ เขาไม่ส่งทูตมาประท้วงหรอกครับ เขาอาจจะส่งของหนักมาจัดการนอกระบบเลยก็ได้ นี่คือความกลัวลึกๆที่ฮุนเซนไม่กล้าพูดออกมาครับ แยกให้ออกนะครับ ระหว่าง authoritarian state หรือรัฐอำนาจนิยมแบบรัสเซีย กับ kleptocracy คือรัฐโจรแบบกัมพูชา รัสเซียอาจจะกดขี่ฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง แต่เขามีระบบระเบียบ มีโครงสร้างรัฐที่เข้มแข็ง เพื่อความยิ่งใหญ่ของชาติ แต่กัมพูชาภายใต้ฮุนเซน กลายเป็นรัฐที่ขายกฎหมายแลกเงินครับ ใครมีเงินซื้อตั๋วผีได้หมด ไม่สนว่าจะเป็นอาชญากรมาจากไหน ความแตกต่างนี่แหละครับ ที่ทำให้รัสเซียเริ่มมองกัมพูชาด้วยสายตาเหยียดหยาม ว่าแค่เป็นลูกน้องปลายแถวที่ไร้คลาส เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆครับ รัสเซียโดนคว่ำบาตรทั่วโลก เศรษฐกิจพังยับ แต่เขายังมี moral red line หรือเส้นแบ่งทางศีลธรรม ว่าจะไม่หากินกับความทุกข์ของคน กัมพูชาอยากเป็นประเทศที่เจริญ อยากมีตึกสูง อยากมีรถหรู แต่ดันขายวิญญาณให้กับกลุ่มทุนสีเทา อย่าง Prince Group หรือลียงพัฒน์ยอมให้โจรมาตั้งซ่อง ตั้งบ่อน ตั้งคอลเซ็นเตอร์หลอกคนทั้งโลก เพื่อแลกกับเศษเงินส่วย ในรายงานล่าสุด แฉยับเลยครับ ว่าในคอมพาวด์กลางพนมเปญมีการเขียนกระดานสอนวิธีหลอกคนเป็นฉากๆ มีห้องขัง มีการทำร้ายร่างกาย นี่มันนรกบนดินชัดๆ ถามจริงๆครับ แบบนี้ใครมีศักดิ์ศรีมากกว่ากัน กัมพูชากำลังทำตัวต่ำกว่ารัสเซียที่ถูกประณามซะอีกครับ อีกเรื่องที่โลกต้องรู้คือเรื่อง crypto laundering ครับ สแกมเมอร์ในกัมพูชาใช้ ยู เอส ดี ที ในการฟอกเงินมหาศาล ซึ่งรัสเซียเองก็กำลังพยายามจัดระเบียบคริปโตเพื่อเลี่ยงคว่ำบาตร แต่พอมีแก๊งต้มตุ๋นในกัมพูชามาทำให้ตลาดปั่นป่วน และถูกเพ่งเล็งจาก เอฟ บี ไอ มันทำให้ช่องทางหนีทีไล่ของรัสเซียลำบากขึ้น กัมพูชากลายเป็นตัวถ่วงที่ลากทุกคนไปซวยด้วย การกวาดล้างครั้งนี้จึงเป็นการตัดเนื้อร้ายทิ้ง เพื่อรักษาเส้นทางการเงินของรัสเซียเองครับ วงการนักเลงเขามีคำว่าสัจจะครับ แม้แต่มาเฟียรัสเซียยังมีกฎเหล็กว่าไม่ยุ่งกับพลเรือนและรัฐบาลตัวเอง แต่แก๊งจีนเทาในกัมพูชาไร้กฎเกณฑ์สิ้นเชิง หลอกดะไม่สนหน้าอินหน้าพรหม จับคนไปเรียกค่าไถ่ซ่อมทรมานไลฟ์สด ความป่าเถื่อนนี่มันเกินรับได้ครับ ปูตินที่โตมากับสายลับ เค จี บี เขาเกลียดความไร้ระเบียบแบบนี้ที่สุด การที่ฮุนเซนคุมคนพวกนี้ไม่อยู่ มันฟ้องถึงความไร้น้ำยาของผู้นำกัมพูชาครับ
และผลกรรมก็ตามทันครับ ตอนนี้เกิดปรากฏการณ์ The Great Exodus หรือการอพยพครั้งใหญ่ หลังจากจีนจับบอสใหญ่ Prince Group และรัสเซียเริ่มเอาจริง สแกมเมอร์นับแสนคนในสีหนุวิลและปอยเปตเริ่มเก็บข้าวของหนีตายครับ ตึกระฟ้าที่สร้างไว้กำลังจะกลายเป็นตึกร้างอีกรอบ คาดว่าอัตราตึกว่างจะพุ่งเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสแรกปีนี้ ค่าเช่าที่เคยเฟื่องฟู ดิ่งเหว เศรษฐกิจกัมพูชาที่พึ่งพาเงินสีเทากำลังจะพังครืนลงมาเหมือนโดมิโน แถมยังเสี่ยงจะโดน เอฟ เอ ที เอฟ จับใส่บัญชีดำฟอกเงินอีกรอบ คราวนี้แหละครับ จะโอนเงินจะลงทุนอะไรก็ทำไม่ได้แล้ว นี่คือราคาแพงระยับที่ต้องจ่ายให้กับการเลือกคบโจรเป็นมิตรครับ สุดท้าย กัมพูชากำลังติดกับดักหนี้สีเทาครับ เศรษฐกิจกัมพูชาเสพติดเงินจากสแกมเมอร์ไปแล้ว เหมือนคนติดยาที่ขาดไม่ได้ พอจีนปราบ รัสเซียปราบ ลงแดงสิครับ อสังหาเจ๊ง ธนาคารขาดสภาพคล่อง ฮุนเซนตอนนี้เหมือนคนขี่หลังเสือ จะลงก็โดนเสือกัด จะขี่ต่อก็ทางตัน นี่คือบทเรียนราคาแพงที่สอนว่าการสร้างชาติด้วยเงินโจร จุดจบไม่เคยสวยหรูครับ วิเคราะห์บทสรุปของเรื่องนี้ สถานการณ์ตอนนี้ชี้ชัดว่า กัมพูชากำลังถูกล้อมกรอบจากทุกทิศทาง ตะวันตกคว่ำบาตรจีนไล่ล่า รัสเซียรังเกียจ และไทยก็ปิดด่านกดดัน ฮุนเซนกำลังจะไม่มีที่ยืนในเวทีโลกครับ ถ้าฮุนเซนยังกอดธุรกิจสีเทานี้ไว้ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง สุดท้ายกัมพูชาจะไม่เหลือเพื่อนแม้แต่คนเดียว กลายเป็นประเทศที่โดดเดี่ยวและล้มเหลวอย่างสมบูรณ์คำถามคือ ท่านจะยอมทิ้งศักดิ์ศรีเพื่อเศษเงิน หรือจะยอมเจ็บเพื่อกอบกู้ชาติกลับมา เวลามันเหลือน้อยเต็มทีแล้วครับ สรุป สี่ ประเด็นสำคัญครับ หนึ่ง. รัสเซียเอาจริง ปูตินสั่งกวาดล้างสแกมเมอร์ในเลนินกราดเด็ดขาด มองเป็นภัยความมั่นคงเทียบเท่าผู้ก่อการร้าย สอง. ฮุนเซนหนาว ท่าทีของลูกพี่ใหญ่ส่งแรงกดดันทางจิตวิทยาต่อกัมพูชา ที่เสี่ยงถูกมองเป็นรัฐอันธพาลในสายตาพันธมิตร สาม. ศักดิ์ศรีต่างกัน แม้รัสเซียจะถูกคว่ำบาตรแต่ก็ไม่หากินกับโจร ต่างจากกัมพูชาที่ยอมแลกศักดิ์ศรีเพื่อเงินจากธุรกิจสีเทา สี่. เศรษฐกิจพัง การปราบปรามจากรอบทิศทำให้เกิดการอพยพของสแกมเมอร์ ทุบตลาดอสังหา และเศรษฐกิจกัมพูชาให้ดิ่งเหว ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ แอท คิม Property Life ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากกันไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ